การเรียนกายวิภาคศาสตร์จะง่ายขึ้นทันทีเมื่อรู้และเข้าใจคำศัพท์เหล่านี้ ในการตั้งชื่อต่างๆทางกายวิภาคศาสตร์นะคะ เขามักจะตั้งชื่อตามตำแหน่งของอวัยวะชิ้นนั้นๆ ดังนั้นแล้วถ้าเรารู้และเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ในการบอกตำแหน่ง มันจะทำให้การเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆทางกายวิภาคศาสตร์ของเราเนี่ยง่ายขึ้น ในวันนี้ค่ะ หมอก็ได้ทำการรวบรวมเอาคำศัพท์ที่ใช้ในการบอกตำแหน่งที่เรามักจะเจอกันอยู่บ่อยๆ ที่ใช้กันอยู่เป็นประจำนะคะ เอาคำศัพท์เหล่านี้ค่ะมาฝากทุกคน โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำความรู้จักคำศัพท์เหล่านี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่คำศัพท์คู่แรกที่มักจะใช้คู่กันเสมอ นั่นก็คือคำว่า anterior ที่แปลว่าอยู่ทางด้านหน้า และคำว่า posterior นะคะ ที่แปลว่าอยู่ทางด้านหลัง สองคำนี้เป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกัน มักจะใช้คู่กันเสมอนะคะ ในการบอกตำแหน่งของกล้ามเนื้ออะไรก็แล้วแต่ในการตั้งชื่อของกล้ามเนื้อนะคะ ถ้ามีมัดหนึ่งอยู่ทางด้านหลัง มัดหนึ่งอยู่ทางด้านหน้า เขาก็มักจะขึ้นต้นคำศัพท์เหล่านั้นด้วยคำว่า anterior และ posterior ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กระดูกชิ้นนี้คือกระดูกหน้าแข้งของเรา เขามีชื่อว่ากระดูกทิเบีย ในการตั้งชื่อกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหน้าและอยู่ทางด้านหลังของกระดูกทิเบีย เขาก็ได้ใช้คำศัพท์ anterior และ posterior นะคะ กล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหน้ากระดูกทิเบียมีชื่อว่า anterior tibialis anterior ก็เป็นการบอกว่าอยู่ทางด้านหน้า tibialis เป็นการบอกว่าอยู่บริเวณกระดูกหน้าแข้งกระดูกทิเบีย ส่วนกล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังกระดูกทิเบียนะคะ เขาตั้งชื่อว่า posterior tibialis posterior แปลว่าอยู่ทางด้านหลัง tibialis ก็แปลว่าอยู่บริเวณกระดูกทิเบียนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างการใช้งานคำศัพท์ anterior และ posterior เป็นการบอกตำแหน่งของกล้ามเนื้อนะคะว่าอยู่ทางด้านหน้าหรืออยู่ทางด้านหลัง เรามายกตัวอย่างกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เป็นการตั้งชื่อของ เอ็น ที่อยู่บริเวณเข่านะคะ เอ็น ที่อยู่บริเวณเข่าก็จะมี เอ็นไขว้หน้าและเอ็นไขว้หลังอย่างที่เรารู้จักกันค่ะ ซึ่งตรงนี้เองค่ะ เขาก็ได้ใช้คำว่า anterior และ posterior สำหรับ เอ็น ที่อยู่ทางด้านหน้านะคะ เอ็น ที่ไขว้มาทางด้านหน้าชิ้นนี้ค่ะ เขาก็ตั้งชื่อตามตำแหน่งของเขานะคะ เขามีชื่อว่า anterior cruciate ligament anterior ก็แปลว่าอยู่ทางด้านหน้า ส่วนคำว่า cruciate ก็แปลว่าเป็นการไขว้เป็นการกากบาทนะคะ ligament ก็แปลว่าเส้นเอ็น เอ็นชิ้นนี้อยู่ทางด้านหน้า หรือในภาษาไทยเราเรียกว่าเอ็นไขว้หน้านั่นเอง ส่วนเอ็นอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ เราก็ตั้งชื่อตามตำแหน่งเขาค่ะ เขามีชื่อว่า posterior cruciate ligament posterior ก็แปลว่าอยู่ทางด้านหลัง cruciate แปลว่าไขว้ ligament ก็แปลว่าเส้นเอ็นนะคะ นี่คือตัวอย่างที่เราพบการใช้งานคำศัพท์ anterior และ posterior ความจริงแล้วมันยังมีมากมายกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ โอเค เรามาดูกันต่อค่ะ คำศัพท์ชุดถัดมาที่เรามักจะพบเจอกันได้บ่อย ก็คือคำว่า superior และ inferior superior แปลว่าอยู่ทางด้านบน ในขณะที่ inferior คำนี้แปลว่าอยู่ทางด้านล่างนะคะ ยกตัวอย่างการใช้งานคำศัพท์สองคำนี้ในการบอกตำแหน่งนะคะอ่าเรายกตัวอย่างอย่างเช่น เส้นเลือดดำค่ะ เป็นชื่อของเส้นเลือดดำ เส้นเลือดดำที่รวบรวมเลือดเสียที่อยู่ทางด้านบนอยู่บริเวณส่วนบนของร่างกายนะคะ เขามีชื่อว่า vena cava superior นะคะ superior คำนี้แปลว่าทางด้านบน เส้นเลือดเส้นนี้ก็จะรวบรวมเอาเลือดเสียที่อยู่ทางด้านบนของร่างกายค่ะ มาเข้าสู่หัวใจ ในขณะที่เส้นเลือดที่รวบรวมเลือดเสียนะคะ จากทางด้านล่างจากบริเวณขาของเราขึ้นมาทางด้านบน เข้าสู่หัวใจ เขามีชื่อว่า vena cava inferior นะคะ inferior คำนี้แปลว่าด้านล่าง นี่ก็คือตัวอย่างการใช้งานคำศัพท์ superior และ inferior ในการตั้งชื่อนะคะ อวัยวะทางกายวิภาคศาสตร์ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อสำหรับคำศัพท์คู่ถัดมา นั่นก็คือคำว่า medial ที่แปลว่าด้านใน และ lateral ที่แปลว่าด้านนอกนะคะ medial ตรงนี้ก็แปลว่าอยู่ทางด้านใน อยู่แนวกึ่งกลางลำตัว ในขณะที่ lateral แปลว่าอยู่ออกห่างจากแนวกึ่งกลางลำตัว อยู่ฝั่งด้านนอกนะคะ ยกตัวอย่างนะคะในการตั้งชื่อกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อวาสตัสหรือวาสตุสเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณหน้าขานะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด สาม มัด มัดที่อยู่ชิดกับแนวกึ่งกลางลำตัว มัดที่อยู่ด้านในนะคะ เขามีชื่อว่า vastus medialis คำว่า medialis ตรงนี้ก็มาจากคำว่า medial ซึ่งแปลว่าอยู่ทางด้านใน อยู่ในแนวชิดกับแนวกึ่งกลางลำตัว ในขณะที่ vastus ที่อยู่ด้านนอกนะคะ อยู่ด้านข้างลำตัว เขามีชื่อว่า vastus lateralis ก็คือมัดที่อยู่ด้านข้าง มัดที่อยู่ด้านนอกนั่นเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานคำศัพท์นะคะ medial และ lateral ด้านในและด้านข้าง ต่อมานะคะคำศัพท์คู่ถัดมาค่ะ ก็คือ internal ที่แปลว่าอยู่ทางด้านในอยู่ลึกลงไป กับคำว่า external ที่แปลว่าอยู่ทางด้านนอกนะคะ อยู่ถัดขึ้นมาทางด้านบน ตัวอย่างการใช้งานนะคะ ในการตั้งชื่อกล้ามเนื้อ ในส่วนของกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างซี่โครงที่อยู่ทางด้านในนะคะ อยู่ชั้นใน เราจะเรียกกล้ามเนื้อมัดนี้ว่า internal intercostal internal แปลว่าอยู่ทางด้านใน inter แปลว่าระหว่าง costal ค่ะ แปลว่าซี่โครง เป็นกล้ามเนื้อชั้นในที่อยู่ระหว่างกระดูกซี่โครง ก็คือกล้ามเนื้อเหล่านี้นั่นเอง ในส่วนของกล้ามเนื้อชั้นนอกที่อยู่ถัดขึ้นมาค่ะ ก็จะมีชื่อว่า external intercostal นะคะ external ก็แปลว่าชั้นนอกอยู่ทางด้านนอก inter แปลว่าระหว่าง costal แปลว่ากระดูกซี่โครง เขาเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ชั้นนอกที่อยู่ระหว่างกระดูกซี่โครงนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างการใช้งาน internal และ external ในการบอกตำแหน่งของกล้ามเนื้อซี่โครง และนี่นะคะก็คือเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในการบอกตำแหน่งทางกายวิภาคศาสตร์ ถ้าเราเข้าใจคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้นะคะ เราก็จะเข้าใจตำแหน่งต่างๆมากยิ่งขึ้น แล้วมันจะทำให้การเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆทางกายวิภาคศาสตร์เนี่ยมันง่ายขึ้นนะคะสำหรับใครที่เข้าใจเนื้อหาในวันนี้ช่วยพิมพ์ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ลงมาในคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ช่วยพิมพ์เลขหนึ่ง สามตัวลงมานะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ